สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกคน ที่สามารถสอบเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ ความสำคัญของการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยก็คือ เป็นใบเบิกทางไปสู่การประกอบอาชีพที่สำคัญของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ วิศวกร ครู หรือแม้กระทั่งอาชีพสื่อสารมวลชน ซึ่งแต่ละอาชีพที่ครูเอ่ยมานั้นล้วนมีความสำคัญของประเทศกับประเทศชาติทั้งสิ้น เพราะแต่ละอาชีพที่เกิดขึ้นมาล้วนเป็นการตอบสนองความต้องการของสังคม คณะแต่ละคณะที่เกิดขึ้นมา ก็เป็นการเกิดขึ้นเพื่อการตอบสนองความต้องการของสังคมเช่นกัน ดังนั้นการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย นักเรียนไม่ควรเรียนเพื่อให้ได้ใบปริญญาเท่านั้น แต่นักเรียนควรเรียนเพื่อทำประโยชน์ให้แก่สังคม ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่เรียนในวิชาชีพสาธารณสุข ก็มีหน้าที่สร้างหรือผลิตนวัตกรรม เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดีและปราศจากโรคภัย หรือผู้ที่เรียนในวิชาชีพครู ก็มีหน้าที่สั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่นักเรียน และสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม สิ่งที่ควรพึงระลึกไว้เสมอในการเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็คือ ไม่มีอาชีพใดหรือคณะใดที่สูงหรือต่ำกว่าคนอื่น ทุกคนล้วนเกิดมาเท่าเทียมกันหมด การเรียนของแต่ละคนล้วนเป็นไปตามความถนัด ความแตกต่าง และความชอบของแต่ละคนทั้งนั้น ความสำเร็จของแต่ละคนก็แตกต่างกัน บางคนแค่คิดว่า แค่เรียนจบมหาวิทยาลัย ได้รับปริญญามาให้พ่อแม่ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าการเรียนเพื่อให้ได้ประกอบอาชีพในตำแหน่งที่สูงที่สุด ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของแต่ละคนได้ แต่สิ่งที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริงของแต่ละคนคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือการมีความสุขในทางที่ตัวเองเลือก การมีความสุขในจุดที่ยืน การมีความสุขที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่สังคมโดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนใคร สุดท้ายนี้ ครูขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี ตักตวงช่วงเวลาที่มีความสุขในมหาวิทยาลัยให้ได้มากที่สุด พร้อมทั้งนำความรู้ในสิ่งที่เรียนมาไปประกอบอาชีพให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม อีกทั้งขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จกับทางที่ตัวเองเลือก ขอบคุณค่ะ